สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็หลังจากฝนเศร้าตกแล้วค่ะ ทีนี้จะ โอ้ควายน้อยคือห่าวแท้ มาชมบรรยากาศนะคะ ควายน้อยมันห่าว โอ้โหโทษคือเต้นแท้นั้นคือเต้นดังดองแท้
โอ๊ยโอ๊ย
ใส่ใส่ใส่
โอ๊ย
คนน้อยก็ห่าวพุ่นจะมายังอันนี้พุ่น มายังบ้านนี้
หมดจัด
เอาออกงับออกงับออกผู้เดียวตัวใดตัวใดอันตองเก้าหาตัวใด
ตัวนั้นสองเก้าผู้ชายตัวนั้นสองเก้าแม่ยิง
เออตองเก้าผู้ชายกับตองเก้าแม่ยิงโอ้
สองเก้าผู้ชาย
มีสองตองเลยติ ขี้ดื้อแท้พุ่นน่ะอ่ะเด้อลงน้ำแล้ว โอ้ ขี้ดื้อขนาดอ่ะเอาไปใส่บัดนี้เอาคือตื่นบัดนี้อ๋อ อ๋อมันตั้งขี้ดื้อเฮ้ย เออ ตั้งขี้ดื้อ คนก็ดื้ออีกควายก็ดื้อ
เก้าจอง
ไม่อยากลงน้ำจะหันเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ลงแล้วโอ้โห
เก้าจอง
เออ โอ้ตองเก้าสองบ่นะ
เก้าจอง
อ่า โอ้ย
อะไร
ขี้ดื้อขนาดควายน้อยอันนี้
ดังเกิน
มันฮ้อนหรออ้าวสิไปใส่บัดนี้สิไปใส่บัดนี้
อันนี้อันนี้ตุลาเนี่ย
ใส่ตุลา
เนี่ย
ใส่ตุลา
เนี่ย
แม่นบ่อีเลยมายิงโอ้มีอีเลยผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม
อันนี้มาคุณผู้ชายอันน่ะ อีมันอันน่ะอีน้อยอะไรอี
ใส่อีมัน
นี่เด้
ได้หมดแล้วนะลูกหันได้บุคโตแล้วบ่
ได้เบอร์ละครบละอีน้อยปีน่ะ
โอ้เขาบ่เห็นตอนใด
อันน่ะอีตัวน่ะอีโควิดตัวดื้อสุดเลย
ใส่อีโออีโควิดนะ
เอออันน่ะอีน้อยทวนถ้าไทยนะอีเตนแล้วก็ส่งกาไม่ยินแล้วก็ส่งกาผู้ชาย
เออ ปลา อีโควิดบัดเตียนะอีโควิด
สวัสดีค่ะ
เอาอีโควิด
เออเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
อ้าวพวกเธอมาเลี้ยงควายบ่
ได้ค่ะ
อ้าวต่อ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 แตน มาเลี้ยงควายบ่นี่ โอ้ย ควายอ้าวเอาเล่นเราเล่นเราพอดี เอา เอาไปอย่างขึ้นแลนแท้นั้น ขึ้นแลนแท้นั้น ฮะขึ้นแลนแท้นั้น
เสียงดังจัง
เอา เหลียวควาย
บ้านพ่อบ้าน
ควายตัวนี้ซื้ออย่างควายตัวนี้
ตัวใด
ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้
ชี้ดิตัวไหน
ตัวที่มันขาวยาวๆนี่
อีหมัน
เอ้ามันเป็นหมันนะเปลี่ยนมันคือไม่รู้
เอ้า มันชื่อว่าอีหมันเป็นน้อยแล้ว
เอ้าชื่อมันเป็นอย่างคือไม่รู้
เอาแต่ก่อนที่มันน้อยๆอ่ะ
โอ้แต่ก่อนมันไม่รู้เอ้าเป็นอย่างคือหืนแทนนั้น
มัน
คือดินแทนน่ะเอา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 เป็นอย่างวันนี้ เอา <laughs> คือที่คือพวกเธอมากพวกเธอก็ดื้อ พวกเธอก็ดื้อควายน้อยก็ดื้อแบบนี้ มันห่าวเนาะคนนั้นมันห่าวขนาดคนเราละเอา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 ไม่ยัง <laughs> โอ้ยเอาเอาเอามายังบัดนี้มันยังบัดนี้
ว้า
โอ้ย
ไม่
เอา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 โอ้ยห่วงอันนองน้ำแล้วนี่พุ่นเลยพุ่นเลยพุ่น ห่วงนองน้ำแล้วพุ่น ตัวใหญ่มากตัวน้อยแล่นเลยพุ่นนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอา เขาบ่ให้นอนเลยตัวใหญ่น่ะพุ่นนะ เอาคือห่าวแท้นั่น โอ้ตองกาวคือห่าวแท้ เออมันอยากนอนแหละมันหอนเนาะ เอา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  เอามาสิมาแล้วนี่เอามาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผม โอ้ย เอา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  เอา มันเอามาได้ยินบ่แน่บ่แน่บ่แน่มันมันเมื่อมันเดี๋ยวมาเบิ่งพุ่นน่ะมันว่าหมู่มันพุ่นน่ะพุ่นน่ะบ่แน่ เอาเดี๋ยวมาแล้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 วเอาเอาเอามา โอ้ยเอามา โอ้ยควายกับมันคนน้อยนี่ไม่เข้ากันเนาะ โอ้ย เออ มันว่าหมู่มันมันสิมาหาได้หันเอ้ย ซุมนี้บ่ไปโรงเรียนเนี่ย ซุมนี้ นี่บ่ เด็กๆทั้งหลายนี่บ่ไปโรงเรียนนี่ สิเป็นหยังวะเนี่ย สิเป็น สิเป็นคนเลี้ยงควายหรือสิเป็นครูนี่ ฮะ พวกเธอสิเป็นหยัง พูดอะฮะ เออมันวิ่งนะ จะเป็นครูหรือจะเป็นคนเลี้ยงควายนี่ ฮะ เด็กสองคนนี่ จะเป็นหยัง โอ้ย บางแน่อันนี้เป็นคือแลนแท้นะพุทธโอ้ แรงขนาดนะ โอ้ยเอาการบางแน่พุทธเอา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  เอา เอาไม่ได้ยินเสียงมันมันว่าเพื่อนมันนะมันว่าเพื่อนมันนะ โอ้เป็นอย่างนั้นนะ ห่าวขนาดนี้ฮะ เขาไม่ป่ามัน ควายก็ห่าวอ่ะนะเออ เดี๋ยวยายล้มนะนี่ฮะอ่ะยืนยืนยืน อ่ะยืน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  ไม่ได้พยุงตัวได้นี่จับกล้องอยู่นี่ฮะพวกเธอไปยืนไปยืนไปยืน ไปยืนโชว์ผมไปยืนโชว์ไปยืนโชว์ผมใกล้ๆควายไปเร็ว มองแน่ควายน้อยพุ่นนะมาสิมองน้าพุ่นนะอ้ามันเป็นอย่างไรนะมันคือหอนแหงคือขักแท้นะ มันหอนแหงพุ่นนะอ้าว
เขาก็จะร้องเลยไป
บางแน่บางควายพุ่นน่ะบางควายพุ่นน่ะ ฟ้าตองเก้า ตองเก้าแม่พี่ตมขนาดอันนี้เหรอ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 
ยายค่ะ
มัน ยาย กล้องยายมันสั่นนี่นะอย่าอย่าจับอย่าจับอย่าจับ เดี๋ยวลองดูไอ้ตองเก้าเนี่ยมันนอนน่ะมันไอ้ตองเก้าน่ะลองดูสินี่
ไอ้จังก็ไม่มี
เรียกให้มันมาหน่อย เอาเรียก
ว้า
เอาเรียก
ว้า
เอาเรียกเรียกเรียก
ว้า
เรียกให้มันมาเลยไอ้ตองเก้า โอ้เด็กๆพวกนี้มันจะเป็นเด็กเลี้ยงควายแล้วมันไม่ไปโรงเรียนแล้วนี่
เสียง ว้า ว้าว้า
อ่า
ว้า
จะเป็นจะเป็นคนเลี้ยงควายแล้ว ไม่เป็นเด็กนักเรียนแล้ว
ไปโว้
เอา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 ไปไหนไปไหนเอาไปไหนไปไหน
หนูไม่รู้ควายอยู่ไหน ว้าว้า เอ็ด
เออ ระหว่างควายกับไก่ ชอบอันไหนกว่ากันฮะ
ว้า
ควายกับไก่ชอบอันไหน
เฮ้ย
ฮะ
ว้า
<laughs> เอา เอาไปไป
เฮ้ยน้องนายไปช่วย
เดี๋ยวยายจะถ่ายควายก่อนไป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 ก่อน
ออกัสมาช่วยพี่หน่อย
ลุยไปเลยลุยไปเลย เอาจุน จุนขึ้นมากินหญ้าอยู่นี่จุน คือพวกไปกินอันตัดพ้น อันตัดหญ้าพ้น จุนจุนไปกินนะพ้น อันที่ตัดพ้นนะจุน จุนจุน บักจุนว่าสัน ไอ้บักจุน ฝนเช้าตกก็สว่างแล้วพ้นเกี่ยวข้าวก็คือสิได้ตากแดดละ เกี่ยวข้าวตากแดด บ่หาเกี่ยวข้าวตากฝนเนาะ เอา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 มายังมานี่มายังมานี่เอามายังมานี่ เอา ป้าจองเลย จองนองเลยตัวนั้นเอาบ่ตีงเลยผม จองนองเลยผม เอ้ยนองน้อยๆหนึ่ง มีแต่ตัวอยากนอน ยืนเผาหนองสรุปสริบอยู่บ้าน โอ้จนลิฟต์เขาก็โตเนาะโตนะ เอาจุน ไปกินหญ้าที่ตัดพุ่นนะจุน พุ่นนะหญ้าตัดพุ่นนะ คือบ่พากันกินเขาก็พากันเสยอยู่ เอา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 หยังบ้านี้ บ่พากันไปกินหญ้าตัดพุ่น ปักจุนเอ้ย หญ้าหลาย กินบ่ไหว แต่มาเคินขนาดเอาน้อยอีหล่ะน้อยอีหล่ะน้อยอีหล่ะโอ้น้องน้อยหนึ่งเต็มเลยผู้แต่ตัวอยากนอนบ้านนี่ ไปไปไปกินหญ้าตัดกินหญ้าตัด อีกจักหน่อยกะฮ้อนสรุปมาให้เจ้าของอาบน้ำให้เลยนี่ มันฮ้อนเนี่ย นอนแม่ขี้ตม เอาควายน้อยมาหากันแล้วมาหากันแล้วหากันแล้ว เมื่อกี้นี่เต้นดองๆ ควายแม่แย่งหนองเลยเอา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  แย่งหนองกันเลยเด้ผม แต่ตัวสิลง อากาศร้อนเนี่ยมันนี่มันร้อนแต่เช้าเนาะมันก็เลยลง มันร้อนแต่เช้า ควาย มันมีปฏิกิริยาได้นี่ มันจะร้อนอบอ้าวตั้งแต่เช้านี่ ควายมันกัน อยากนอนตมเนี่ยแช่น้ำ นี่เลยเดี๋ยวเอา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  โอ้หนองน้อยๆหนึ่งเอาเอา สามแม่ละพอ ลงให้เบิดเลยสามแม่ เต็มหนองหนึ่งบาทเนี่ย เอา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  อ่าตองเก้าโอ้ย ตองเก้าเนี่ยเอายอดเลยเนาะ เดี๋ยวไปส้นแม่คนนะ <laughs> ส้นแม่ ลุกขึ้นมาไปส้นแม่เลย ไปเด้อแม่ แม่อันจองนองเบิดจนเบิดมันมีห้อนห้อนหนอง ตัวน้อยได้หลีกเลยเหรอ ตัวใหญ่เอาเบิดเลย <laughs> ลมเย็นมาล่ะ เพิ่นพยากรณ์น่ะแม่นนั่นเนาะฝนตก ทั่วไทยพุ่นล่ะ หลังจากวันที่สิบห้าไปแล้วอากาศจะเย็นพุ่นล่ะเริ่มเย็นแล้วนี่อากาศก็เริ่ม เริ่มหนาวแล้วเริ่มเย็นมาแล้ว อ้าว เขาตากไปกินหญ้า กินหญ้าเกี่ยว กินหญ้า กินหญ้าตัดพุ่นนะไปไหม พากันไปกินหญ้าตัดพุ่นไปไปไป ไปกินหญ้าตัดพุ่น เอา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 ตัวนั้นก็ดี โพสต์ว่าสั่นเอาเอายังคือเดอะควายน้อยบ่นี่ โอ้ยฮ้อนแห้งหลายเนาะ ฮ้อนหลายติ พูดละ เอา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  หมุนแอบแยบ เอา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  แล้วหน่อยก็มาให้เจ้าของหดน้ำให้แล้วนี่เนาะ เอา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  เอาไปกินหญ้าตัดไปกินหญ้าตัด ไปกินหญ้าตัด โอ้บักจุนเอาบักจุนเป็นหยังบันบักจุน เป็นหยังบักจุน จุนเอ้ยเป็นหยังจุน บักจุนบักจุน เอา ลงนอนบ่คุณโตเลย <laughs> นองน้อยๆนึง <laughs> ลงบ่คุณโตครบคุณโตเลยติ เอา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  เลือกกันละ ตัวน้อยนี่เศร้าเฮินละบ่ เศร้าเคินละบ่ ตัวน้อยนี่เศร้าเคินละบ่ เศร้าเคินละติเอาไปกินหญ้าตัดไป ไปกินหญ้าตัดหญ้าตัด ไปกินหญ้าตัด ลูกแล้วโหเอาไปไปไป พากันไปพากันไป อ้าวตัวนั้นก็ลงแล้วพอดี ลงบ่คุโตเลยบ้านนี้เขาบ่เหลือจักตัว ลงบ่คุโต ตัวนั้นน้อยบ่มีลูกเลยตัวนั้น บ่มี ตัวหนึ่งหันน้อยบ่มีลูกเลย น่ะซักกระเดวซักกระเดวเอาเอาเอามายังมานี่มายังมานี่เอา มายังมานี่ มันเขินเนาะลมลมออกลมหนาวมาเขินขนาดควาย อ้าว อ้าวมากินใกล้ๆ กินใกล้ๆ โอ้ยกินน้ำกินน้ำ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอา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  ลูกตัวนี้ ขาวยาวๆนี่ ว่ามันเป็นหมันท่านเอิ้นซื้อหมันว่ามันสิเป็นหมันบ่เป็นหมันแล้วเนาะ มันก็ได้ลูกอยู่นะ เอาสองตัวนั้นเป็นอย่างกันบัดนี้ สองตัวนะ แย่งซิ่งกันละผู้เดีแย่งหนองน้ำกันละผู้ แย่งหนองน้ำกันละ เออ แย่งหนองน้ำกันติ ให้ชมบรรยากาศ ลม ลม ลมใหม่ เข้าใหม่ป่ามันเนาะ ลมหนาว โอ้มาแล้ว มาแล้ว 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 มาอย่างบ้านนี้ มาอย่างบ้านนี้ เฮ้อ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  เฮ้อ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  เอออย่ามา อย่ามา ขี้โตม ขี้โตม อย่ามา ขี้โตม เออ โอเค โอเค เขาไหม้ป่ามันลมหนาวมา มันก็จะได้กินหญ้า กินข้าวอ่อน หญ้าเพื่องอ่อน หญ้า หญ้าเกี่ยวข้าวอ่อนเนาะ หญ้าเกี่ยวข้าวไหม้ ก็สิหอม ข้าวก็ไหม้ปลาก็มัน ลมหนาวมาควายก็ห่าวเลยบัดนี้ ให้ชมบรรยากาศ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้ะ ปลอดภัยจ้า คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรง โชคหมานเด้อจ้า อย่าเจ็บอย่าจนจ้า โชคดีตลอด ปีและตลอดไปนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ โชคดีจ้า มื้อนี้จ้ะ มื้อนี้วันที่สิบหก ตุลา หกสี่ค่ะ บอกแนวทางนะคะ เพื่อว่าจะได้อันเอาไปลุ้นกันเนาะค่ะ มีห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ กลับ ไปกลับ ขึ้นบนขึ้นล่าง เพื่อเป็นแนวทางค่ะ เพื่อมีโชคมีชัยค่ะ เพื่อโชคดีนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า